บทเรียนชีวิตมาระโกตอนที่ 65 การดำเนินชีวิตที่เป็นไปตาม และมีเพื่อแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง วงเล็บ 14 ในข่าวสารก่อนหน้านี้เราได้พิจารณาดูภูมิหลังแห่งการปฏิบัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ในกิตติคุณมาระโกไปแล้ว เรามองเห็นว่าในขณะที่พระองค์ทรงรับบัพติศมา พระองค์ก็ได้ทำให้สิ่งต่างๆที่อยู่ฝ่ายศาสนาและวัฒนธรรมได้สิ้นสุดไปแล้ว จากนั้นในการปฏิบัติของพระองค์ พระองค์ก็ทรงหว่านตัวของพระองค์เอง เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักรเข้าสู่พลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร เมล็ดพันธุ์นี้ได้พัฒนาขึ้นเป็นอาณาจักรของพระเจ้า ด้านหนึ่งอาณาจักรของพระเจ้านี้มีเพื่อจะทำให้พระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระเจ้าได้สำเร็จเป็นจริง อีกด้านหนึ่งอาณาจักรของพระเจ้าก็มีเพื่อการรับสุขของเรา บัดนี้เรามุ่งหน้าต่อไปเพื่อจะมองเห็นว่าพลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นดินที่ให้พระคริสต์ผู้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักรได้หว่านลงไปเพื่อจะพัฒนาขึ้นเป็นอาณาจักรของพระเจ้าอย่างไรบ้าง ดินที่ใช้ปลูกพระคริสต์ให้เติบโตขึ้นเป็นอาณาจักรของพระเจ้า พลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นดินที่ใช้ปลูกพระคริสต์ให้เติบโตขึ้นเป็นอาณาจักรของพระเจ้า แต่พลไพร่ของพระเจ้ากลับตกต่างไป ถ้าดูตามรูปภาพที่บรรยายไว้ด้วยกรณีต่างๆที่บันทึกไว้ในมาระโก เราจะเห็นว่าคนเหล่านี้เจ็บป่วย แปดเปื้อน เป็นอัมพาต มือลีบ เสื่อมเสีย หูหนวก เป็นใบ้ ตาบอด กระทั่งตายแล้วในด้านฝ่ายวิญญาณ พลไพร่ของพระเจ้าถูกพระองค์กำหนดชะตาชีวิตให้เป็นดิน เพื่อพระคริสต์จะได้ทรงหว่านตัวของพระองค์เอง และเติบโตขึ้นในดินนี้ เพื่อการพัฒนาขึ้นเป็นอาณาจักรของพระเจ้า แต่ดินนี้กลับเจ็บป่วย แปดเปื้อน เป็นอัมพาต และมือลีบ ดินนี้เสื่อมเสีย ตาบอด หูหนวก เป็นใบ้ กระทั่งถูกผีสิง ก่อนที่เราจะได้รับความรอด เราทุกคนล้วนเป็นดินชนิดนี้ องค์พระเยซูเจ้าทรงเริ่มรวบรวมดินในกิตติคุณมาระโกบทที่ 1 ในข้อ 14-15 บอกเราว่า ครั้นโยฮันถูกจำไว้แล้ว พระเยซูได้เสด็จมายังมณฑลคาลิลาย เป่าประกาศกิตติคุณแห่งพระเจ้า ตรัสว่า เวลานั้นก็ครบกำหนดบริบูรณ์ และอาณาจักรของพระเจ้าก็เข้ามาใกล้แล้ว จงกลับใจเสียใหม่และเชื่อในกิตติคุณเถิด ต่อจากนั้นก็มีบันทึกเกี่ยวกับการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกสาวกของพระองค์4คน คือซีโมน อันดาเรอา ยาโกโบ และโยฮัน ในข่าวสารก่อนหน้านี้ เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศกิตติคุณ โดยการหว่านตัวของพระองค์เป็นเมล็ดพันธุ์เข้าสู่ผู้คน ในข้อ 16-20 เราจะเห็น4คนที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรวบรวมมาเป็นดิน เพื่อพระองค์จะได้หว่านตัวของพระองค์เอง เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักรลงในดินเหล่านี้ ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรวบรวมเหล่าสาวกในบทที่1ข้อ16ถึงข้อ20นั้น พระองค์ทรงต้องการให้พวกเขาทำอะไรบ้าง ข้อ16บอกเราว่าซีโมนกับอันดะเรอากำลังทอดแหอยู่ที่ทะเล เพราะว่าเขาเป็นชาวประมง พระเยซูก็ตรัสแก่พวกเขาว่าจงตามเรามาเถิด และเราจะให้ท่านเป็นชาวประมงที่หาคน พวกเขาก็ละแหและติดตามพระองค์ไปทันที จากนั้นเมื่อเสด็จไปจากที่นั่นอีกหน่อยหนึ่ง องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงเห็นยาโกโบกับโยฮันกำลังชูนอวนอยู่ในเรือ พระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขา เขาจึงละเซเบดายบิดาของเขาไว้ที่เรือกับลูกจ้าง และได้ตามพระองค์ไป ในที่นี้เราจะเห็นว่าสาวก4คนได้ทิ้งอวน ทิ้งแห ทิ้งเรือ ทิ้งบิดาของตน กระทั่งทิ้งทะเล พวกเขาละทิ้งทุกสิ่งเพื่อจะติดตามพระเยซู ขณะที่ข้าพเจ้าเป็นอนุชนเมื่อได้อ่านหนังสือกิตติคุณแล้ว ข้าพเจ้าก็สงสัยว่าการติดตามพระเยซูนั้นหมายความว่าอย่างไร ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจกับถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสว่า จงตามเรามาเถิด ต่อมาก็มีผู้สอนข้าพเจ้าว่าการติดตามพระเยซูหมายถึงการทำทุกสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ ตัวอย่างเช่น พระเยซูทรงรักผู้คน เราจึงควรรักผู้คนด้วย พระเยซูทรงอ่อนโยนและมีใจกรุณา เราก็ควรจะอ่อนโยนและมีใจกรุณาด้วย ตอนแรกข้าพเจ้าก็เห็นด้วยกับความหมายของการติดตามพระเยซูตามความเข้าใจเช่นนี้ แต่ในที่สุดข้าพเจ้าก็พบว่าการติดตามพระเยซูเช่นนี้ เปรียบเสมือนการสอนลิงให้ทำตัวเหมือนคน เราอาจฝึกลิงให้นั่ง ยืน และเดินเหมือนคนได้ แต่นั่นก็เป็นแค่การเลียนแบบเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คริสเตียนมากมายกลับพยายามที่จะติดตามพระคริสต์ด้วยการลอกเลียนแบบพระองค์ การติดตามพระเยซูในลักษณะนี้จึงเป็นความเข้าใจที่ผิด ซึ่งเราจะต้องละทิ้งไป แต่เราก็ยังคงต้องถามกันต่อไปว่า การติดตามองค์พระเยซูเจ้านั้นหมายความว่าอย่างไร เราได้เน้นถึงข้อเท็จจริงที่ว่าเมื่อองค์พระเยซูเจ้าทรงเรียกเหล่าสาวก พระองค์ก็ทรงรวบรวมพวกเขาเป็นดิน เพื่อพระองค์จะทรงหว่านตัวของพระองค์เอง เป็นเมล็ดพันธุ์ลงไปในดินเหล่านี้ ดังนั้นเราจึงอาจกล่าวว่าการติดตามพระเยซู ก็คือการถูกนำมาใส่ไว้ในกระเป๋าของพระองค์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้พระองค์ได้หว่านตัวของพระองค์เองเข้าสู่เรา การเยียวยารักษาดินถูกพระเจ้าเลือกสรร เราได้เห็นแล้วว่าในมาระโกนั้นองค์พระเยซูเจ้าทรงรวบรวมดินและนำมาใส่ไว้ในกระเป๋าของพระองค์ แต่เมื่อดูตามกรณีต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ในกิตติคุณมาระโก เราจะเห็นว่าดินนี้ตกอยู่ในสภาพการที่น่าเวทนา ดินที่เจ็บป่วยแปดเปื้อนและเสื่อมเสียเช่นนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงนำไปใช้ได้อย่างไร บางคนอาจคิดว่าพระองค์ควรจะโยนดินที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ทิ้งไป แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมไม่อาจทิ้งเหล่าผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและกำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนการวางรากสร้างโลก จะว่ากันจริงๆแล้ว องค์พระเยซูเจ้าไม่ทรงมีทางเลือกแต่อย่างใด สาวกเหล่านี้ถูกชี้หมายและกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว พระองค์จะละทิ้งพวกเขาไปได้อย่างไร พระบิดาได้ทรงเลือกสรรเขาเหล่านี้ไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เสด็จมาทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาสำเร็จลุล่วง ดังนั้นพระองค์จึงไม่สามารถทิ้งสาวกเหล่านี้ไปได้ แม้พวกเขาจะเป็นดินซึ่งมีสภาพการที่น่าเวทนาสักเท่าใดก็ตามที ถ้าอย่างนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงทำอย่างไรกับดินเหล่านี้ได้ กิตติคุณมาระโกจึงบ่งชี้ไว้ว่า พระองค์ทรงจำเป็นที่จะต้องเยียวยารักษาดินนี้ เพื่อจะทำให้กลายเป็นดินดี โดยผ่านการตายและการเป็นขึ้น ถ้าดูตามกิตติคุณมาระโกเราก็ได้มองเห็นแล้วว่า ดินนี้อยู่ในสภาพการที่น่าเวทนา ดินนี้จะถูกเยียวยาได้อย่างไร หนทางที่ถูกต้องในการเยียวยาดินนี้ก็คือ ดินนี้จะต้องผ่านขั้นตอนแห่งการตายและการเป็นขึ้น โดยหลักการแล้วการเยียวยารักษาร่างกายทางกายภาพของเราก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน เราขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงกำหนดหลักการเช่นนี้ไว้ ขณะที่ทรงเนรมิตสร้างร่างกายของมนุษย์ มิฉะนั้นเมื่อคนเราป่วย เขาก็คงไม่มีทางฟื้นตัวได้ แต่ในร่างกายของเราทุกคนล้วนมีหลักการของการตายและการเป็นขึ้น ซึ่งก็คือหลักการที่สิ่งเก่าๆค่อยๆตายจากไป แล้วสิ่งใหม่ก็ค่อยๆขึ้นมาแทนที่ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆในร่างกายมนุษย์ล้วนได้รับการรักษาผ่านหลักการนี้ ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานแห่งชีวิต สิ่งเก่าค่อยๆตายจากไป และสิ่งใหม่ก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้เราจะมองเห็นว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเยียวยารักษาดินนี้อย่างไร เพื่อพระองค์จะทรงหว่านตัวของพระองค์เอง เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักรลงไปในดินนี้ แม้มนุษย์ผู้เป็นดินซึ่งพระเจ้าทรงเลือกสรรไว้นี้ ได้แปดเปื้อนและกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไป แต่เนื่องจากพระเจ้าพระบิดาทรงเลือกสรรดินนี้ไว้แล้ว องค์พระเยซูเจ้าจึงไม่อาจทิ้งดินนี้ไปด้วย ดินนี้ยังถูกพระบิดากำหนดไว้ล่วงหน้า และชี้หมายไว้อีกด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าจะต้องมีวิธีในการเยียวยารักษาดินนี้อย่างแน่นอน เราได้มองเห็นไปแล้วว่าการติดตามองค์พระเยซูเจ้าคือการถูกนำไปใส่ไว้ในกระเป๋าของพระองค์ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเยียวยารักษาดินที่อยู่ในกระเป๋าของพระองค์ได้อย่างไร พระองค์ทรงเยียวยารักษาดิน โดยการนำดินนี้ไปสู่กางเขน ทำให้ดินนี้ค่อยๆตายไป แล้วนำดินนี้เข้าสู่การเป็นขึ้น ในการตายขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็ได้ตายจากไปด้วย ซึ่งก็คือเราถูกทำให้ตายแล้วในการตายของพระองค์ จากนั้นในการเป็นขึ้นของพระองค์เราก็ได้เป็นขึ้น ดังนั้นเราจึงตายแล้วในการตายขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นขึ้นในการเป็นขึ้นของพระองค์ นี่ก็คือวิธีที่ดินนี้ได้รับการเยียวยารักษา ในมาระโกบทที่1องค์พระเยซูเจ้าทรงเรียกเปโตร อันดาเรอา ยาโกโบและโยฮัน และพวกเขาก็ตั้งต้นติดตามพระองค์ แต่จริงๆแล้วพวกเขาก็ติดตามพระองค์ไปอย่างคนตาบอด โดยไม่รู้ว่าเขาจะไปไหน หรือจะทำอะไร ความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าของเปโตร เป็นข้อเท็จจริงที่บ่งชี้ว่า ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่องค์พระเยซูเจ้าทรงรู้ดีว่า พระองค์ทรงตั้งใจจะทำอะไรกับสาวกเหล่านี้ หลังจากที่ทรงรวบรวมเหล่าสาวกซึ่งเป็นดินแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงแสดงตัวของพระองค์เองเป็นแบบอย่างแก่พวกเขา เปโตรและสาวกคนอื่นๆ ได้เฝ้าดูสิ่งที่พระองค์ตรัสและกระทำเป็นเวลากว่า3 ปี ในที่สุดองค์พระเยซูเจ้าก็ทรงนำเหล่าสาวกและเหล่าผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไปที่กางเขน หลังจากที่พระองค์ทรงนำพวกเขาผ่านกางเขนและการเป็นขึ้นแล้ว พวกเขาก็ได้รับการรักษา นี่คือสาเหตุที่เรากล่าวว่าเหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์ ซึ่งเป็นดินที่พระเจ้าทรงเลือกสรรได้รับการเยียวยารักษาในการตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์ การเยียวยารักษาทั้งหมดที่อยู่ในกิตติคุณมาระโก ล้วนเป็นเครื่องหมายที่ชี้ถึงการเยียวยารักษาที่แท้จริง ซึ่งก็คือการเยียวยาที่เกิดขึ้นโดยการตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์ เหล่าสาวกกลายเป็นดินดี เมื่อมาถึงกิจการบทที่1เราจะเห็นว่าเปโตร อันดาเรอา โยฮัน และยาโกโบ พร้อมคนอื่นๆรวม120 คน ก็ไม่ใช่คนป่วยอีกต่อไปแล้ว พวกเขาไม่ได้ป่วยเป็นไข้ ไม่แปดเปื้อน ไม่เป็นอัมพาต มือไม่ลีบ ตาไม่บอด หูไม่หนวก และปากก็ไม่ใบ้แล้ว เขาทุกคนล้วนได้รับการเยียวยารักษาโดยการตายและการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข่าวสารตอนที่แล้วและข่าวสารตอนนี้ได้ครอบคลุมถึง4เรื่อง ภูมิหลังแห่งการปฏิบัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะผู้หว่านทรงหว่านตัวของพระองค์เองเป็นเมล็ดพันธุ์ เหล่าสาวกซึ่งเป็นดินที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและการเยียวยารักษาดิน เมื่อได้รับการเยียวยารักษาโดยการตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์แล้ว ผลก็ทำให้พลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรนั้น ได้รับการฟื้นฟูและกลายเป็นดินดี พวกเขาได้กลายเป็นดินดีที่ถูกกล่าวไว้ในมาระโกบทที่4ข้อ8และข้อ20 การสำเร็จเสร็จสิ้นแห่งการหว่านขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการตายและการเป็นขึ้นขององค์พระเยซูเจ้า พระองค์ไม่เพียงได้เยียวยารักษาดินเท่านั้น แต่ยังทรงปลดปล่อยชีวิตของพระเจ้าและแจกจ่ายชีวิตนี้เข้าสู่ดินด้วย โดยการตายของพระองค์ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระองค์ได้ถูกปลดปล่อยออกมา และโดยการเป็นขึ้นของพระองค์ชีวิตนี้ก็ถูกแจกจ่ายให้แก่ดินนั้น ดังนั้นการตายและการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นการสำเร็จเสร็จสิ้นของการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงหว่านตัวของพระองค์เองเป็นเมล็ดพันธุ์เข้าสู่เหล่าสาวกของพระองค์ การหว่านนี้เริ่มขึ้นในมาระโกบทที่1และดำเนินต่อไปเรื่อยๆในกิตติคุณเล่มนี้ตลอดทั้งเล่มจนกระทั่งเสร็จสิ้นในบทที่16องค์พระเยซูเจ้าทรงหว่านตัวของพระองค์เองเข้าสู่เหล่าสาวกของพระองค์ในทุกๆบท เรื่องนี้ถูกเปิดเผยไว้อย่างชัดเจนในบทที่4ซึ่งเราจะเห็นว่าพระองค์เสด็จมาในฐานะผู้หว่านเพื่อจะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักร เมื่อองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นขึ้นการหว่านนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว เมื่อถึงตอนนั้นเหล่าสาวกก็ได้กลายเป็นดินอีกชนิดหนึ่งไปแล้ว คือเป็นดินดี และพวกเขาก็เริ่มให้พระคริสต์ได้เจริญงอกงาม ในบทต้นๆของหนังสือกิจการเราจะเห็นว่าเหล่าสาวกก็คือดินดีที่ได้ก่อกำเนิดพระคริสต์ การปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งของเหล่าวัชพืช แต่ถึงแม้ว่าเหล่าสาวกจะกลายเป็นดินดีและเริ่มให้พระคริสต์เจริญงอกงามแล้ว ข้อเท็จจริงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าวัชพืชจะไม่สามารถงอกขึ้นในตัวเขาได้อีกต่อไปแล้ว เราจะเห็นได้จากคาลาเตียบทที่2ว่าวัชพืชบางชนิดก็เริ่มงอกขึ้นมาในตัวของเปโตรอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่วัชพืชเหล่านี้กลับมาก็เป็นเพราะเปโตรยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของศาสนาเก่า จริงๆแล้วในกิจการบทที่10วัชพืชก็พยายามที่จะงอกขึ้นมาในตัวเปโตรแล้ว ในบทนี้เปโตรมองเห็นนิมิตฝ่ายสวรรค์ซึ่งเป็นนิมิตที่มีความเกี่ยวข้องกับการหว่านเมล็ดพันธุ์เข้าสู่พวกต่างชาติ พระเจ้าทรงมุ่งหมายที่จะใช้เปโตรไปหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักรลงในดินอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งก็คือพวกต่างชาติ ในตอนแรกเปโตรไม่ยอมเชื่อฟังนิมิตนี้ การปฏิเสธเช่นนี้บ่งชี้ว่า มีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวสาลีกำลังงอกงามขึ้นในตัวเปโตร สิ่งต่างๆที่อยู่ในศาสนาเก่าก็คือวัชพืชที่กำลังงอกขึ้นในตัวเขา ในกิจการบทที่ 21 เราจะเห็นว่าเปโตรก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของยาโกโบ เมื่อเรานำกิจการบทที่ 21 มาพิจารณาร่วมกัน เราก็จะเห็นว่ามีวัชพืชหลายชนิดที่งอกขึ้นในตัวของเปโตร เราต้องถามตัวเองว่าในตัวเรามีวัชพืชงอกขึ้นมามากแค่ไหนแล้ว วัชพืชที่เราพูดถึงนี้หมายถึงอะไร วัชพืชคือสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากพระคริสต์ซึ่งงอกขึ้นมาในตัวเราเพื่อจะแทนที่พระคริสต์ ในประสบการณ์ของเรานั้น วัชพืชเหล่านี้อาจรวมถึงวัฒนธรรม ศาสนา จริยธรรม ศีลธรรม ปรัชญา การปรับปรุงอุปนิสัย และความพยายามที่จะเป็นผู้อยู่ฝ่ายวิญญาณ สอดคล้องกับพระคัมภีร์ บริสุทธิ์และมีชัยชนะ แม้วิสุทธิชนหลายคนจะอยู่ภายใต้การปฏิบัตินี้มาหลายปีแล้ว พวกเขาก็ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของภูมิหลังทางวัฒนธรรมและศาสนาของเขา เนื่องจากอิทธิพลเช่นนี้ เขาจึงยังมองเห็นแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าได้ไม่ชัดเจน อิทธิพลและการขาดความชัดเจนเช่นนี้ ย่อมทำให้การเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องล่าช้าไปอีก เพราะสิ่งเหล่านี้คอยขัดขวางการพัฒนาแห่งอาณาจักรที่อยู่ภายในตัวเรา ความจำเป็นที่เราจะต้องมีมุมมองที่ชัดเจนเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า ณ จุดนี้เราสมควรต้องถามคำถามนี้อีกครั้งหนึ่งว่า อาณาจักรของพระเจ้าคืออะไร เรื่องนี้ไม่เหมือนกับความเข้าใจตามประเพณี อาณาจักรไม่ใช่แค่ขอบเขตที่ให้พระเจ้าทรงปกครองพลภัยของพระองค์ ไม่ใช่แค่ขอบเขตที่เราเข้าไปรับสุขชีวิตนิรันดร์ ความเข้าใจที่คริสเตียนหลายคนมีต่อชีวิตนิรันดร์ก็ไม่ถูกต้อง พวกเขาคิดว่าชีวิตนิรันดร์หมายถึงพระพรที่นิรันดร์ เราต้องมีมุมมองที่ชัดเจนต่ออาณาจักรของพระเจ้าจากพันธสัญญาใหม่ ในพันธสัญญาใหม่อาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่ขอบเขตฝ่ายวัตถุที่พระเจ้าจะทรงใช้อำนาจของพระองค์ในการทำให้การบริหารปกครองของพระองค์สำเร็จลุล่วง เพื่อเราจะได้เข้าสู่ขอบเขตนี้ไปรับสุขพระพรที่นิรันดร์ นี่ไม่ใช่ทัศนคติเกี่ยวกับอาณาจักรในพันธสัญญาใหม่ และเราก็ควรทิ้งทัศนคติเช่นนี้ไปได้แล้ว พันธสัญญาใหม่เปิดเผยเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าเอาไว้ว่า อาณาจักรคือบุคคลผู้หนึ่ง ไม่ใช่ขอบเขตฝ่ายวัตถุ บุคคลผู้นี้ทรงเป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าตรีกภาพ ซึ่งก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ผู้เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าตรีกภาพนี้ ได้เสด็จมาเป็นอาณาจักร ในมาระโกบทที่ 4 พระองค์ตรัสว่าอาณาจักรเป็นเหมือนผู้หว่านคนหนึ่งที่ออกไปหว่านเมล็ดพันธุ์ ทั้งผู้หว่านและเมล็ดพันธุ์นี้ก็คือตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอง องค์พระเยซูเจ้าเสด็จมาหว่านตัวของพระองค์เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักรเข้าสู่พลพ่ายที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ในการปฏิบัติของพระองค์นั้น สิ่งเดียวที่พระองค์ทรงนำไปหว่านก็คือตัวของพระองค์เอง ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักร ไม่มีสิ่งอื่นอีกเลย จบตอนที่ 65 การดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามและมีเพื่อแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง วงเล็บ 14 จากหนังสือบทเรียนชีวิตมาระโกโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือหรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02-746-5778 หรือ Line @Gospel Bookroom